น นู่น เดี๋ยวต้องเข้าไปเก็บแล้วค่ะ จะเอาไปใส่ในแกงใบผักกาดหอมป่าเมื่อวานเนี้ย อุ๊ย ตรงจุดนี้มีอยู่ต้นเดียว กระเทียมป่าค่ะ อู้ดอกเริ่มแก่แล้ว ปล่อยทิ้งเอาไว้ให้เขา อีกหน่อยจะมีเป็นเหมือนหัวกระเทียมอยู่ตรงจุดนี้แล้วค่อยมาเก็บ ถ้าเขาไม่ถอนทิ้งก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักโขมเม็กซิกันนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูยาอีกชนิดหนึ่ง อากาศดีวันนี้ ช่วงนี้คือบ้านเมืองนี้มันเป็นเมืองหนาว เมืองหนาวเนี่ยพออากาศอุ่นขึ้นมาค่ะ คนจะออกนอกเมือง คนออกนอกเมือง หรือไม่คนที่ไม่ไปไหนก็จะปิ้งย่างอยู่หลังบ้านค่ะ ร้านอาหารจะว่างมากเลย ช่วงนี้จะเงียบ บางร้านเนี่ยเงียบจริงๆนะคะ อากาศดีๆแบบเนี้ยเขาจะออกไปข้างนอก เนี่ยค่ะที่พามาดู สวยมาก บานไม่รู้โรยฝรั่ง Red Clover เหมือนบานไม่รู้โรยบ้านเราเนี่ยเก็บได้แล้วนะ เห็นไหม ดอกนั้นเริ่มจะแก่แล้วค่ะ เนี่ยจะเอาไปใส่ เมื่อวานนี้แกงใบผักกาดหอมป่า กินปุ๊บ แกงรวมกันนะ ทั้งหน่อไม้ที่เก็บวันนั้น แล้วก็เห็ดถั่วค่ะ ใส่ผักชีลาวด้วย อร่อยมากเลย กินปุ๊บตาลืมไม่ขึ้นเลย เพราะปกติกินเห็ดถั่วก็ง่วงนอนแล้วค่ะ อันนี้กินแกงใบนั้นด้วย มันคล้ายๆใบขี้เหล็ก แกงแล้วรสชาติจะคล้ายขี้เหล็กค่ะ แล้วก็สรรพคุณคล้ายๆกันอีกด้วยคือง่วงนอน ทำให้ง่วงนอน ยังมีอีกเยอะค่ะ เสียดายช่องแช่แข็งไม่พอ มันเป็นตู้เย็นช่องแช่แข็งมันก็ไม่ใหญ่ค่ะ ถ้าช่องแช่แข็งเยอะใหญ่ๆนะ จะเก็บมาต้มเอาไว้แกงในช่วงที่หน้าหนาว เพราะว่าอยากจะกินแกงขี้เหล็กก็แกงนี้ได้เลยหอมหอมหอม ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะคะ เห็นไหมเดินอยู่เกือบ 2-3 นาทีแล้ว 2 นาทีแล้ว ลูนไม่บินมาสักตัว เดี๋ยวก่อนดูต้นนี้ก่อนนะคะ มันเป็นต้นถั่ว ต้องเป็นพวกถั่ว แต่ว่าน่าจะเป็นถั่วที่เป็นพิษ ดอกสวยดี เนี่ย ถ้ามองเห็นใบอย่างเงี้ย มันคือผักกาดหอมป่าค่ะ ยืนสูดอากาศตรงนี้ก่อน ตอนนี้ยังไม่มีคน สูดอากาศลึกๆค่ะ แต่คนในบ้านเมืองนี้ฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วนะคะ ถึงจะฉีดวัคซีนไปเยอะเราก็ประมาทไม่ได้ อุ้ยสดชื่น แต่ไม่เหมือนตอนไปบ้านนอกนะ ที่ไปนอกเมืองอากาศคนละแบบ แล้วเวลาเดินบรรยากาศก็ไม่เหมือนที่นี่ ตรงจุดนี้เดินมันจะเจอแต่สิ่งปลูกสร้าง แต่มันก็ยังดีกว่าจุดอื่นๆนะคะ บางจุดเนี่ยเดินไปมันจะเป็นแฟลต ไม่ใช่แฟลตสิ มันเรียกแฟลตหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ โอ้ย มันเป็นบรรยากาศที่ไม่น่าอยู่เลยค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกแห่งในเมืองนี้จะเป็นแบบนี้หมด ไม่ใช่นะคะ นั่นก็เป็นตึก One World Trade ส่วนตรงนี้เป็น Empire State ไหนล่ะ นี่เห็นแต่ยอดค่ะ อากาศดี มาอยู่ตรงนี้หลายปีแล้วนะคะ ไม่เคยมองเห็นปลาในน้ำเลย มีปลานะคะ แต่ไม่เคยมองเห็นเลยอะ เพราะว่ามันจะมีอยู่เพียหนึ่งก็คือตอม่อนั่นแหละค่ะ เขาให้คนไปตกปลาได้ที่ตอม่อนั้นน่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าปลาอะไร พูดเรื่องปลานะ ตอนมาอยู่ที่บ้านเมืองนี้ ปีแรก ที่คนไทยที่ว่าเขาใจดี เป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ เขาไปตกปลาเพิร์ช ขออนุญาตออกเสียงอย่างนั้น ปลาเพิร์ชค่ะ นี้ พี่เขาก็ตัดหัวแล้วก็ผ่า เหมือนกับปลาตะเพียนน่ะ แต่ปลาเพิร์ชมันเป็นตัวเล็กๆ ทอดอร่อยมาก อร่อยจริงๆ แล้วต่อมามันก็จะมีคนที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันค่ะ แต่คนนั้นเป็นฝรั่งนะ แกก็ไปตกปลาเพิร์ชมาขาย เอามาขาย โอ้ย แกล้างซะจนจืดเลย มันมีความรู้สึกว่าแกใช้น้ำยาล้างจานล้างปลานั้นด้วยแน่ๆเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะไม่ชอบกลิ่นคาวของปลา โอ้ยมันจืดสนิทเลยอ่ะ ไม่เคยกินปลาที่จืดสนิทแบบนั้น ก็เลยคิดว่าคนนั้นน่ะเอาน้ำยาล้างจานล้างปลาแน่ๆ เดินมาถึงตรงจุดนี้แล้ว ดอกนี้เริ่มโตแล้วค่ะ น้ำนมกระทิง หรืออาร์ทิโชกป่า ดอกเหมือนดอกอาร์ทิโชกจริงๆนะคะ เคยทำคลิปสรรพคุณของน้ำนมกระทิงไปแล้วค่ะ ปลาเพิร์ชมันเป็นปลาที่อร่อยมากๆเลย มันจะมีรสคล้ายๆกับทอดปลาตะเพียน เหมือนกับทอดปลาสลิดสดๆน่ะ ไม่ได้กินมาหลายปีแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าในน้ำเนี้ยมีปลาอะไรนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ที่สละเวลาเข้ามาฟัง ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ